Freaking it out, come on, watch trying to touch I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่วง Lounge Review อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ เจ ซี จาก Board Game Wanderer นะครับ
消えたか、雑念は。 Thank you so much best friend。
อยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ เวลาเที่ยงตรงนะครับ อยู่ดีๆเพจ The Stronghold สยาม Gateway to Board Games นะครับ ก็ได้โพสต์ status ว่า สวัสดีชาวบอร์ดเกม ขณะนี้เพจ The Stronghold สยามได้ถูกพวกเราแฮ็กเรียบร้อยแล้ว หากอยากได้เพจนี้คืน จงติดต่อกลับภายใน หกโมง มิฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างจะโดนลบทันทีนะครับ ซึ่งโอ้โห เป็นเรื่องที่แบบว่าแตกตื่นมากครับ ทุกคนแบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วก็มีเอาการเอามาแชร์นะครับ ในบอร์ดเกมเราเนี่ยครับ ทันทีเลยนะครับ โดยผู้ที่มาแชร์เขาก็บอกว่า เนี่ยเหมือนเพจโดนแฮ็กครับ พอจะมีวิธีแก้ไขกันไหมครับ
No way. I'm getting hacked.
แล้วก็มีการช่วยเหลือเข้ามาเยอะมากครับ มีคนมาคอมเมนต์มากกว่า ยี่สิบ คอมเมนต์เลยนะ เขาว่ากันว่าแบบ เออ อย่างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่า ถ้าจริงอย่าไปยอมเลย ลองเช็ค inbox ดีๆ แล้วเปิดเพจใหม่เอา เอาใจช่วยนะครับ ท่านที่สองบอกว่า เฮ้ย อันนี้โปรโมทเกมหรือว่าหรือโดนจริงเนี่ย ท่านที่สามบอกว่า เออ ยังเข้า login หลังบ้านได้ไหมครับ ดูว่ามีใครเป็นแอดมินบ้าง รีบเข้าไป ปรับคนอื่นที่ไม่ใช่แอดมินออกให้หมด แล้วรีบเปลี่ยน password นะครับ ทำ ทู เอฟ เอ นะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เรื่องจริงหรือโปรโมทเกมใหม่ครับ แฮกเกอร์ไม่น่ามาโปรโมทตัวเองขนาดนี้นะ ถ้าจริงนี่แย่เลย ขอให้แก้ไขและผ่านไปได้ด้วยดีครับ อีกท่านบอกว่าชักเริ่มคิดว่าเป็นโปรโมทเกมละ ถ้าโปรโมทจริงเนี่ยก็ต้องคิดนะว่าเป็นเกมอะไรกัน อ่า นี่มาแบบขำๆละ อีกคอมเมนต์ก็ยังแบบไม่แน่ใจเขาบอกว่า เอ้ย เรื่องจริงหรือโปรโมทเกมใหม่ครับ ปกติโดนแฮ็กไม่น่ามาโพสต์ลงเพจเองแบบนี้นะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเล่นอะไรกันเนี่ย ให้ช่วยโทรแจ้งความจริงๆไหมครับ เห็นมีข้อหาพวกนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จอยู่นะ แต่ท่านสุดท้ายนี่มาแบบเดือดเลยครับ เขาบอกว่ารอดูว่าจริงไหม staff คนในก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ แต่ถ้ามาเฉลยว่าเล่นแบบนี้แล้วโปรโมทเกมนี่รับไม่ค่อยได้นะ บอกเลยคอมเมนต์ยังมาต่อเรื่อยๆนะครับ มีคนบอกว่า เออ ผมนึกว่าโปรโมทเกมแปลไทยใหม่นะครับ อีกท่านก็บอกว่า เออ เงียบแบบนี้มีสองแบบ คือกำลังวุ่นหาวิธีการกู้คืนนะครับกับการตลาด แต่ถ้าโปรโมทก็รู้สึกว่าน่าทำออกให้มันดูว่าเป็นเกมอะไรสักหน่อยเนาะ คือแบบนี้แบบวางอารมณ์ไม่ถูกเลย อีกท่านก็มาเห็นด้วยครับ มาเสริมเขาบอกว่า เออ นี่ถ้าหากมุมเหมือนโปรโมทเกมนี่ผมว่าแรงมากนะครับ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า เออ ของจริงเหรอ นี่นึกว่ากำลังขายของอยู่ น่าจะเปิดเกมใหม่นะครับ คนแฮ็กเขาไม่มาโพสต์มาไม่มาเปลี่ยนโปรไฟล์หรอกครับ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับเขาก็ quote มานะครับว่าที่มันพูดมาว่าเนี่ยสวัสดีชาวบอร์ดเกมขณะนี้เพจได้ถูกการแฮ็กเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขา quote คำว่าชาวบอร์ดเกมนะ ซึ่งว้าวเขารู้ด้วยแฮะว่าเป็นชาวบอร์ดเกมนะครับ อีกคอมเมนต์นะครับก็พูดเหมือนกันเลยนะครับ เขาขึ้นว่าสวัสดีชาวบอร์ดเกม คืออยากสื่อสารกับคนอ่านที่ไม่ใช่เจ้าของเพจครับ คือถ้าคุณตั้งใจเรียกค่าไถ่นี่ใช้คำสื่อสารผิดนะครับ น่าจะไปคุยกับเจ้าของเพจ แต่ว่าปะเนี้ยคือกับเน้นคำว่าพวกเรา ก็คือกำลังต้องการเน้นความมีตัวตน ถ้าจะเรียกค่าไถ่ไม่ต้องเปิดเผยตัวก็ได้ อันนี้แบบออกแนวแบบเหมือนแบบเป็นนักสืบเลยนะครับ ลอง inbox ไปพีเกมดูว่าเขาจะตอบไหมครับ เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากครับวันนี้มีคนกดไลค์เต็มเลยครับ แล้วก็มีคนบอกว่าชอบเมนต์นี้นะครับ อีกท่านนึงบอกว่าคิดว่าการตลาดแน่ๆเลยดูมีความเฮฮามากกว่าความตึงเครียด และแล้วสุดท้ายครับก็มาเจอกับ status อันนี้นะครับของ The Stronghold นะครับ ทางเพจนี่เขาออกมา เฉลยแล้วนะครับ เขาบอกว่าระวังตัวไว้ให้ดีชาวบอร์ดเกมทั้งหลาย ข้ากำลังจะพาภัยร้ายมาคุกคามพวกเจ้า โลกนี้จะต้องเป็นของข้า และไม่มีใครช่วยพวกเจ้าได้ทั้งนั้นนะครับ Message from Ultronimus นะครับ ก็คือเจ้าอัลตรอนนี่เอง ก็คือเป็นการโปรโมทเกมนะครับ เป็นเกม Marvel Unite นะครับ เวอร์ชันไทยนะครับ ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับ เต็มเลยนะครับ ว่าโอ้ยมีคนแตกตื่นไปแล้วนะครับ เต็มเลยนะครับ อีกท่านบอกว่าโอ้ยนึกว่าโดนแฮ็กจริงซะอีกนะครับ คนก็บอกว่าว่าและฮ่าฮ่าฮ่า มีอีกท่านหนึ่งก็มาบอกนะครับ ว่าบอกว่าไม่กลัวครับพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองครับ สาธุเก้าเก้า แล้วก็อันนี้ก็แถมให้แล้วกันนะครับ ไหนๆก็เขาก็มาโปรโมทขนาดนี้แล้ว ก็มีเกมให้ไปร่วมสนุกกันนะครับ ในทาง เข้าไปที่ทางเพจของ The Stronghold นะครับกติกาง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าแค่ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ ว่าอยากเป็นใครนะครับในเกมนี้นะครับ แล้วก็ให้เหตุผลเด็ดๆด้วยว่าทำไมถึงเลือกตัวนั้นเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีรางวัลแจกให้ครับ ลองไปดูที่โพสต์กันเองแล้วกัน ข้ามมาที่อีกมูหนึ่งนะครับ อันนี้ เป็น กระมูพิเศษนะครับ เขาบอกว่าเผื่อติดอันดับในช่วงของเรานะครับ ที่เป็น Zemaki Gaming นะครับ ที่ตอนนี้เรามีการเป็น partner นะสำหรับ Zemaki และ Board Game Wanderer นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือครับ เขาบอกว่าผมไปอยู่กลุ่มคนรักบุฟเฟ่โพสต์ร้านที่ไปทานมาอร่อยและคุ้มมากๆ จึงโพสต์รีวิว แต่ไม่ได้พิมพ์ชื่อร้านเอาไว้ ใช้การถ่ายรูปติดชื่อร้านเอานะครับ ทุกคนเข้ามาโพสต์ถามเยอะมากครับว่าร้านที่โพสต์ชื่อร้านอะไร คือพวกเขาไม่ยอมเปิดดูรูปไปซ้ำครับ คืออารมณ์แบบคนไม่ได้กดคลิกเข้าไปดูรูปครับ แค่เห็นว่าคนมาตั้ง อ่า status ใช่ไหมก็พิมพ์ถามละ มีคนก็บอกว่าเออพอมีคนไปตอบว่ามีในรูปนะลองเปิดดู ผมก็โดนด่าครับ บางคนก็บอกว่าโพสทั้งทีแค่บอกชื่อร้านในรีวิวมันจะตายหรือไง บางคนก็บอกว่าแค่พิมพ์ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายเลย บางคนก็บอกว่าไม่ได้ว่างมาเปิดโปรโตฮันดูนะเฟ้ย ก็เรียกได้ว่าการไม่โพสชื่อร้านในรีวิวเนี่ย แต่วงเล็บนะครับ แต่ในรูปมีชื่อร้านนะ ก็โดนฝัดกระทู้รัวๆเลยทีเดียวนะครับ ดีนะที่สังคมบอร์ดเกมเราไม่มีแบบนี้ น่ายินดีน่ายินดี ทุกคนต่างคอยแนะนำบอกกล่าวกันนะครับ สุดจัดประหลัดร้อง spill the jar เดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ยสุด <laughs> สุดจัดประหลัดร้อง spill the jar นะครับ คนคอมเมนต์ก็มาบอกนะครับว่าเออเนี่ยก็เคยเจอบ่อยๆนะในเพจร้านราเมนเหมือนกันครับ ก็หงุดหงิดจนปัดผ่านไปเลย อีกท่านก็บอกว่าจริงๆผมจะพิมพ์ถามแหละว่ารูปนี้เกมอะไรอ่ะ แต่ว่ากลัวไม่ cool ไง ก็เลยรอคนอื่นมาถามดีกว่าอีเขาก็เลยบอกครับว่าเออจริงๆใช้ฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยก็แค่กดตรงที่มันแบบว่า search รูปให้มัน match กันเนาะก็ก็ช่วยได้เยอะครับ ผมใช้บ่อย อีกท่านก็บอกว่า เออชอบความเอานิ้วจิ้มครับทำไมไม่ใช้ดินสอวง นี่ครับเขาก็เลยจัดให้ครับเอาดินสอมาชี้ครับ นี่คือตัวอย่างที่ถูกต้องครับ อีกท่านก็เลยบอกว่าเอ้าวงด้วยสิครับไม่ cool เลย เขาก็เลยบอกว่าอ๋อลองแล้วครับ จอลื่นวงไม่ติดเล่นอะไรกันเนี่ย
You stink like shit. Ow.
กระทู้นี้ก็มีคนมาคอมเมนต์เพิ่มนะเขาบอกว่าเออสังคมดีครับสังคมดีบอร์ดเกมเรานะ <laughs> กลุ่มนั้นคนโมโหหิวเยอะครับ ผมไม่กล้าโพสอะไรเลย อีกท่านบอกว่าเกมนี้เกมอะไรครับ อย่าลืมใส่แฮชแท็กเกมด้วยนะ อีกท่านนะครับก็มาโพสต์ว่าเออยังดีนะเนี่ยเจอร้านพิมพ์ขายของลงราคาพร้อมลิงก์ให้ครบนะครับ เม้นแรกมาถึงถามเลยกี่บาท เม้นที่สองถามซื้อทางไหน ก็เลยบอกว่าเออเคสนี้เจอเยอะจริงครับในกลุ่มอื่นนะ และไปดูกันที่กระทู้สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นกระทู้ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ น้องนี่หน้าตาดูกันแบบไม่สดใสเลยนะครับ กระทู้นี้นะครับก็เขาเริ่มต้นได้ว่าว่ากันด้วยการชวนวัยวาวุ่นมาเล่น board game นะครับ ลูกบอกว่าพ่อครับผมเล่นคอมกับเพื่อนนะครับพ่อบอกว่าได้สิเล่น Summoner Wars กันตาหนึ่งก่อนนะ ลูกเลยบอกว่าถ้าผมชนะขอเล่นคอมเพิ่มหนึ่งชั่วโมงนะพ่อบอกว่าได้ถ้าแพ้อย่างนี้มาเจอปอร์โตริโกกันนะ สุดท้ายครับ มีเพื่อนเล่นปอร์โตริโกครับ <laughs> แฮชแท็กวัยรุ่นกับบ board game ด้วยครับปอลอครับ Summoner Wars ดีนะครับ เกมนี้เร็วคิดพอควรแล้วก็กดเคลียร์นะครับ พร้อมกับแนบรูปน้องไว้ด้วยนะครับ มีอีกหนึ่งกระทู้ที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าเออ คิดยังไงกับ Burrito Vegan Version ครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมตกใจมากกับเกมนี้ เพราะถ้ามองจากในมุมมองของคนที่แบบว่าเป็นจริงเป็นจังที่เป็นแบบวีแกนนะ การที่เราจะเอาเกมที่ถือ Burrito จำลองมาปาใส่คนที่เป็นวีแกนเนี่ย มันก็คงจะรู้สึกไม่ดีแหละนะครับ ผมคิดว่าทางค่ายคงจะมองเห็นมุมนี้เลยเอามาทำเป็นในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ทางค่ายเขาก็ออกมาเพื่อแบบแอบแซะคนที่เป็นวีแกนกันแน่ หรือว่าผมคิดมากไปเองนะครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากนะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านที่เป็นวีแกนเขาก็sensitive อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งเขาก็มา support ความคิดของผมนะ ที่ผมยังไม่ได้ไปคอมเมนต์เองนะครับ เขาบอกว่า to be fair ถ้ามองจากมุมมองของคนเป็นวีแกนเนี่ย มันเป็นอะไรที่มากกว่าการกินนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ currency อย่างบุญนะครับ มันเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต นะครับ แล้วก็ product แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ อย่าทำไปเล่นไปนะครับ ใน Reddit เนี่ยมีคนตามหาบอร์ดเกมเวอร์ชันแบบ friendly ด้วยนะครับ อย่าง เช่นอากิโคล่าเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามันจะมีแนวคิดการฆ่าสัตว์อยู่ในนั้นด้วย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยวีแกนเนี่ยครับเขาก็จะไม่ไม่ใช้นะครับ ไม่อุปโภคบริโภคอะไรที่ สินค้านะครับที่มันมาจากสัตว์ทั้งนั้นเลยนะครับ คือเขาไม่กินอยู่แล้วใช่ไหมพวกว่าเนื้อนมไข่อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าพวกสินค้าบางอย่างนะครับที่ทำมาจาก ต้องใช้สัตว์ในการทำเนี่ยเขาก็จะไม่กินไม่ไม่ใช้นะครับ ก็คิดว่าไอตัวโทโทอะโวคาโดนี่ก็น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าอะโวคาโดนี่ก็เป็นอะไรที่น่ารักนะ คือแค่ดูจากตัวในรูปเนี่ยอะโวคาโดมันน่าจะนุ่มนิ่มนะครับเวอร์ชันนี้ week นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น อี พี ที่มีเรื่องดราม่านะครับ จริงๆมันดราม่านะ คือพอผมเอามาอ่านเนี่ย แล้วก็มันมีการเฉลยแล้วเนี่ย ความคลุกกลุ่นมันก็จะดูน้อยลงครับ แต่ว่าตอนที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ ตอนที่แบบว่า เฮ้ย เพจโดนแฮ็กหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ทั้ง ที่เป็นแบบว่าเพจสาธารณะใช่ไหมที่เป็นกลุ่มของเราเนี่ย แล้วก็ทั้งที่แบบว่าแชทส่วนตัวกับแชทกับชาวบอร์ดเกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ย โอ้โห ไฟลุกมากครับ เดือดมาก แต่ว่าอันนี้บรรยากาศมันคือเบาลงแล้วครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการทำการตลาดที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เกมออกมาดีมากนะ ผมตามดูรีวิวนะครับ มีคนหลาย ๆ ท่านเนี่ยซื้อเกมจองเกมนะครับ แล้วก็แบบว่าเอามารีวิวกันแล้วก็แบบอืมงานดีเลยทีเดียวนะครับ ใครคิดว่าอยากมีเรื่องอะไรเด็ด ๆ นะครับ ก็จริง ๆ ก็ ติดแฮชแท็กไว้ก็ได้นะครับว่า Lounge Review เนาะหรือว่าแฮชแท็ก mention ไว้ถึงเรานะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกระทู้นั้นแล้วครับ แล้วเราก็จะมาทำเป็นคอนเทนต์ใน Lounge Review อี พี ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย